คุณเอ๋มาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็สามีครับขณะที่เดินทางไปทัวร์ต่างประเทศเป็นประเทศเพื่อนบ้านครับเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เองมาพร้อมกับเรื่องทริปทำบุญมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายแรกกันเลยครับสวัสดีครับคุณเอ๋
สวัสดีค่ะคุณแจ๊ค
ครับผมคุณเอ๋ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
พุทธมณฑลสายสองค่ะ
แถวแถวพุทธมณฑลสาย2นะ
ค่ะ
ฮะคุณเอ๋กับผมเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ไม่เคยเลยค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกแล้วปกติในติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ค่ะ ส่วนมากจะย้อนหลังอะค่ะเพราะว่าถ้าฟังกลางคืนจะไม่กล้าฟังอะค่ะกลัว
<laughs> กลัวนะฮะ
จะฟังย้อนหลังใช่ใช่
ไอ้ลำพังในการฟังตอนกลางคืนก็กลัวอยู่แล้วแต่นี่เนี่ยโทรมาเล่าด้วย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะครับ
ตอนนี้อยู่ในห้องพระค่ะ
อ๋ออยู่ในห้องพระเลยอะฮะ
ค่ะ
อย่างน้อยก็ได้ความอุ่นใจคุณเอ๋
ใช่ใช่
นะครับคุณเอ๋ฮะเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นไปทริปทำบุญกับ แฟน
กับแฟนค่ะใช่
ที่ประเทศอะไรครับ
บอกประเทศได้ด้วยเหรอคะ
บอกได้ครับประเทศ
ประเทศพม่าค่ะ
ที่พม่านะเอาเป็นกว้างๆที่พม่าก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ในทริปทำบุญนี้ครับไปเจออะไรมาคุณเอ๋เชิญเลยครับ
ค่ะนั้นพี่เล่าเลยนะคะ
ได้ครับพี่เอ๋ครับ
ค่ะพอดีวันนั้นพี่กับเฮียนะคะ
ครับ
ได้ซื้อทัวร์ ได้ซื้อทัวร์กันไปไหว้พระ
ครับ
ไปไหว้พระเพราะว่าพี่กับเฮียสองคนเนี่ยคือชอบไหว้พระทำบุญ
ครับ
ทีนี้ก็เลยได้มีโอกาสซื้อทัวร์ไป
ครับ
ซื้อทัวร์ไปก็ไปถึงนู่นประมาณ8 ถึง 9 โมงเช้า
อืม
เราก็ไปไหว้แต่ละที่สถานที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คืนแรกก็คือ เราก็ได้นอนที่ในเมือง
ครับ
นอนในเมืองพี่ประเทศเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ว่า โรงแรมเอ่ยห้องอาหารเอ่ยเราก็จะต้องมานั่งลุ้นกันแล้วว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้ พอไปเสร็จปุ๊บก็โอเค โอเคหมดเสร็จปุ๊บทุกอย่างตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องนอนโรงแรมคืนแรก
ครับ
คืนแรกก็จะอย่างที่พี่บอกก็คือต้องนอนในเมือง
อืม
นอนในเมืองเสร็จตอนนี้ก็รับกุญแจรับอะไรเสร็จปุ๊บก็ขึ้นห้องไป
ครับ
ขึ้นห้องไปก็โอเคโอเคทุกอย่างเลยค่ะโรงแรมโอเคเลย
อืม ครับ
โอเคเลยเสร็จแต่คืนแรกไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ
อืม
แต่พอขึ้นไปโรงแรมพอ ก่อนจะไขประตูอะพี่จะเคาะห้องทุกครั้ง
เป็นเคล็ด
ใช่เพราะพี่ฟังมาจากเนี่ยแหละค่ะพี่ก็เลยเอาเก็บมาเป็นความรู้แต่ละนิดแต่ละหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ ครับ
ค่ะพี่ก็จะเคาะประตูก่อนแล้วก็บอกขออนุญาตนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็ก็เข้าก่อนที่จะเข้าห้องไปพอพี่เปิดประตูเสร็จปุ๊บ เฮียเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเวลาไปไหนกับพี่อ่ะ
ครับ
ถ้าเปิดประตูเสร็จปุ๊บเขาจะดันตัวพี่เข้าไปก่อน
โอ้โฮ
แล้วเขาก็จะหันมาถามว่า
อืม
เขาก็จะถามพี่ว่ามีอะไรไหม
เอาแสดงว่าเขาคิดว่าหรือว่าเขารู้ว่าตัวของพี่เอ๋อะมีเซนส์หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเขาจะรู้ว่าตัวพี่จะมีเซนส์
อื ม ครับ
แล้วถ้าพี่ไปที่ไหนถ้าห้องไม่สะอาด
อืม
พอถ้าพี่เดินเข้าไปพี่จะขนลุก
ครับ
แล้วก็ เหมือนน้ำตามันจะไหลอะค่ะ
ครับ
ก็คือจะปวดหัวแล้วเราก็จะอยู่ไม่ได้แล้วก็จะต้องเดินออกมา
อืม แม่แต่เฮียนี่แน่นอนจริงๆนะคือผลักภรรยาเข้าห้องก่อน
แต่อัน ดันเลยค่ะดันเลย
<chuckles> เออๆๆครับ
ค่ะ เสร็จก็เข้าไปก็ทำธุระก็ไม่มีอะไรก็เรียบร้อยก็โอเคก็คืนนั้นก็นอนแต่ปกติพี่เป็นคนที่นอนยากนิดนึงเพราะว่าพี่มีปัญหาเรื่องการนอนพี่ก็เลยต้องทานยา
ครับ ครับ
นี่พี่คือในการควบคุมของคุณหมอด้วยนะคะ
ครับ
ปกติพี่อยู่บ้านนะพี่จะทานเม็ดนึงแต่ถ้าออกนอกสถานที่เมื่อไหร่
อืม
พี่ต้องเพิ่มอีก2 เม็ด
ครับ
ก็คือเพื่อความสบายใจของพี่ด้วยพี่จะได้หลับลึกหลับแน่น
อืม
ทีนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็หลับสบายคืนแรก
ครับ
ตื่นเช้ามาก็ทานข้าวปกติคือวันที่2เนี่ยเราต้องออกนอกเมืองละ
อืม
ออกนอกเมืองก็นั่งรถประมาณ 4-5 ชั่วโมงอะค่ะ
ครับ
กว่าจะถึงสถานที่ที่เราจะไปของวันที่2นะคะ
อืม
พอไปถึงเสร็จทีเนี้ยก็จะต้องมีการขึ้นเขา
ครับ
ขึ้นเขาเนี่ยคือเขาก็ไม่ให้เอารถทัวร์ที่เรานั่งอยู่อะค่ะของบริษัททัวร์
อืม
เขาไม่ให้เอาขึ้นไปก็คือต้องเป็นเปลี่ยนไปเป็นรถของเขา
ครับ
เหมือนรถของเขาที่จะพาขึ้นเขาอะค่ะ
อืมๆ
เสร็จก็ทำการขนภาระอะไรเรียบร้อยเสร็จก็นั่งก็ขึ้นไปข้างบน
ครับ
ขึ้นไปข้างบนก็ขึ้นไปก็ประมาณชั่วโมงกว่า
ครับ
ชั่วโมงกว่าๆก็จะถึงบนเขาแล้วก็รถก็จะจอดเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องเดินจากที่รถจอดอ่ะจะเดินไปที่ โรงแรมอ่ะประมาณ เกือบ100 เมตร
ครับ
เกือบ100 เมตรทีนี้วันนั้นน่ะเป็นวันที่คนเยอะมาก
อืม
ทัวร์ไทยเยอะมาก
ครับ
คนของเขาเองก็เยอะมากพี่ก็เลยถามไกด์ว่าวันนี้คือวันอะไร
อืม
เขาก็บอกว่าประมาณเหมือนวัน พระใหญ่บ้านเราอะค่ะ
ครับครับ
เพราะว่าคนทางบ้านเขาคือจะมีจิตศรัทธาเรื่องทางนี้มากเขาก็
อืม
จะเดินทางมาแบบ ทั่วสารทิศก็คือจะต้องมาไหว้ที่นี่ให้ได้ ในวันนั้นน่ะนะคะ
ครับ
แล้วทัวร์ไทยเองก็เต็มหมด เสร็จปุ๊บก็เดินเราก็ เราไม่ได้หยิบกระเป๋าก็คือว่าจะมีลูกหาบก็จะกระเป๋าไปให้เราเนาะเราก็เดินไปพี่ก็เดินไปกับเฮีย
ครับ
พอเดินเดินไปพี่ก็ชี้เฮียดูว่าโรงแรมเนี้ยพี่เคยมานอนนะอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนที่พี่มากับเพื่อน
อืมๆ ครับ
พี่ก็คุยนู่นนี่นั่นก็เดินไปเสร็จก็ไปถึง ล็อบบี้
ครับ
ทีนี้พี่บอกนิดนึงว่าที่ พี่เดินไปก็คือจะเป็นถนนแต่ไม่มีรถผ่านนะคะ
ครับ
จะมีแต่คนเดินแล้วโรงแรมก็จะอยู่ซ้ายมือ
อืม
ล็อบบี้โรงแรมจะอยู่ซ้ายมือก็เราก็จะไปรวมตัวกันที่นั่น
ครับ
ทีนี้ไกด์เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอกระเป๋าของกลุ่มเราแป๊บนึงนะคะเพราะว่าค่อนข้างจะฉุกละหุก
ครับ
เพราะว่าทัวร์ไทยก็เต็มแล้วก็เยอะ ทีนี้พี่ก็มองโรงแรมพี่ก็บอกเฮียว่าเฮ้ยโรงแรมนี่มันสวยเนาะมันใหม่เนาะ
อืม
คืนนี้เราก็คงจะหลับสบายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เฮียเขาก็หัวเราะก็ไม่มีอะไรก็คุยเสร็จกระเป๋ามาไกด์ก็ทำการแจกกุญแจ
อืม
ไกด์ก็แจกกุญแจพี่ก็พี่ก็ไม่ได้สักทีพี่ก็ยืนมองอ่ะไกด์ก็บอกอ่ะเดี๋ยวไกด์เขาแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ
ครับ
กลุ่มนี้ก็อาจจะมีพวก สูงวัยนิดนึง
อืม
กลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นสูงวัยน้อยหน่อยอยู่กลุ่มสอง
ครับ
ตอนนี้ก็รับกุญแจมาก็บอกกลุ่มหนึ่งก็คือนอนตึกนี้ซ้ายมือพี่ก็เฮ้ย
อืม
พี่ก็ถามไกด์ว่าอ้าวแล้วกลุ่มพี่ล่ะคะ
อืม
ไม่ได้นอนตึกนี้หรอ
ครับ
เขาก็บอกว่าต้องขอโทษนะคะเพราะว่าวันนี้ทัวร์ไทยเต็มแล้วก็คือเหมือนว่าต้องแบ่งกันไปอะค่ะ
อ้าว อาๆ
แบ่งกันนอน
ครับ
ใช่ใช่แบ่งกันนอน เสร็จทีนี้ก็บอกว่าแล้วอีกกลุ่มหนึ่งขวามือก็คือจะต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนที่พี่บอกว่าที่เดินมาแล้วไม่มีรถอะค่ะ
ครับ
ก็จะต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกกลุ่มที่สองก็คือต้องไปนอนฝั่งนี้
อืม
และไกด์ก็บอกว่าเดี๋ยว 5 โมงเย็นคือต้องมาเจอนัดกันที่ล็อบบี้
ครับ
เพราะเดี๋ยวไกด์จะพาไปไหว้พระ เราก็ รับกุญแจมาพี่ก็ได้ห้องชั้นหนึ่งแล้วก็เฮ้ยชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งมันยังไง
อืม
เขาก็เลยอธิบายฟังชั้นหนึ่งต้องเดินลงไปข้างล่างพี่ก็อ่ะเดินลงไปข้างล่าง
ครับ
เขาก็บอกว่าอธิบายฟังว่ากลุ่มสองทั้งหมดมาอยู่ตรงข้างนอกแล้วนะคะเขาก็ชี้ดูว่าอันเนี้ยเป็นโซนห้องอาหาร
อืม ครับ
แล้วมีบันไดเดินลงไปเหมือนเพราะว่าเราขึ้นไปบนภูเขา
อืมๆครับ
ใช่ไหมคะทีเนี้ย การที่เราจะอยู่โรงแรมเราก็ต้องเดินลงไปข้างล่าง
อืม
พี่รู้สึกว่ามันจะมีประมาณ4 ชั้นของพี่เป็นชั้นหนึ่งก็คือชั้นสุดท้ายเลย
ครับ
เหมือนเราลงมาชั้นใต้ดิน
อืมๆ
พอเสร็จปุ๊บอ่ะก็เราพี่กับเฮียก็เดินลงไปเดินลงไปเดินลงไป แล้วเดินลงไปเสร็จก็เดินดูห้องห้องเขาจะเหมือน
ครับ
โรงแรมเขาจะเหมือนแบบ เหมือนตึกแถวอะคุณแจ็ค
อืม
แล้วข้างหน้าก็คือ พอพี่ลงไปถึงข้างล่างเสร็จ
ครับ
แล้วข้างหน้าก็คือแบบเหมือนจะเป็นทางเดินเป็นที่จะพูดยังไงอะ
อืมๆ
ทางเดินที่ว่าเป็น แบ่งห้องห้องตึกแถวอย่างเงี้ยแล้วข้างหน้าก็คือจะเป็นเหวหมด
ครับ อืมครับ
เพราะว่ามันเป็นภูเขาอะค่ะ
ครับ
พี่ก็ไปอ้าวได้ห้องสุดท้าย
อืม
อ่ะก็เดินไปแล้วก็พอดีมีเด็กยกกระเป๋าเขาก็พาเดิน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 ไปเสร็จตอนนี้เขาก็กำลังจะไขกุญแจ
ครับ
พี่ก็ดัน เบี่ยงตัวนิดนึงพี่ก็ไปเคาะประตู เคาะ3 ทีแล้วพี่ก็บอกว่าขออนุญาตนะคะ
อา
เด็กคนที่ยกกระเป๋าเขาก็มองหน้าพี่
อา
เขาก็คงงงแล้วพี่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บพอพี่ก็หันถอยหลังมาพี่ก็เชิญเขาก็ไขกุญแจแล้วเขาก็ เดินเข้าไป
อืม
เหมือนเดิมอีก เฮียดันพี่เข้าไปอีก
ครับ
แล้วเฮียเขาก็ถามพี่ว่ามีอะไรไหม
อืม
พี่ก็หันมาหาเฮียพี่ก็บอกว่า ไม่มีอะไร
อา
แต่ในใจพี่คิดแล้ว
ครับ
ว่าคืนนี้ขออนุญาตนะคะคืนนี้กูจะไม่นอน
อืม
ถ้านอนเจอแน่
คือคิดในใจรู้อยู่แล้วคือสัมผัสได้ว่าห้องเนี้ยน่าจะมีอะไรอืมๆแต่ไม่พูดกับเฮีย
ใช่ ใช่ คือ ใช่
ครับ
คือความรู้สึกพี่ว่าคือ แบบเหมือนพี่ไม่สบายใจแล้วอะ
อืมๆ
แต่ยังไงเราต้องนอนแล้วก็คิดในทางที่ดีไว้ก่อน
ครับ
ทีนี้เสร็จเราก็เอาของเข้ามาเก็บตอนนี้ก็ไกลก็นัด5 โมงนะคะเพราะว่ากว่าพี่จะเดินลงเดินขึ้นอีกเพราะว่ามันก็สูงอยู่
อืม ครับ
แล้วพี่ก็เอาของก็ยังไม่ได้สำรวจห้องอะไรมากมายก็เก็บปุ๊บล้างหน้าเสร็จก็เดินออกมาแล้วก็ปิดประตู
อืม
แล้วก็เดินออกมากันแล้วก็ขึ้นบันไดมาเหมือนเดิมอีก
ครับ
แล้วก็มาเจอไกด์ที่ล็อบบี้5 โมงไกด์ก็พาไปไหว้พระ
อืม
ไหว้พระเสร็จก็ทีนี้ก็ไม่มีอะไรก็คุยนู่นคุยนี่เสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็คือเดินลงมาทานข้าว
ครับ
ไกด์ก็อธิบายว่าเดี๋ยวทานข้าวเสร็จใครที่อยากจะ เดินเล่นต่อหรือว่าอยากจะไปไหว้พระต่อ ก็คือ
อืม
ตอนนี้ก็คือปล่อยเป็นฟรีสไตล์แล้ว
ครับครับ
อ่ะพี่กับเฮียก็เลยทานข้าวเสร็จก็เลยบอกเฮียว่า เดี๋ยวไกด์เขานัดนิดนึงไกด์ก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขานัดไกด์นัดเจอตีสี่เพื่อที่จะมาไหว้พระแล้วก็ใส่บาตรตอนเช้า
อืม ครับ
เพราะว่ากว่าจะใส่เสร็จอะไรเสร็จก็น่าจะประมาณ 6 โมงกว่าจะอาบน้ำทานข้าวกว่าจะลงเขา
อืม
ก็มันก็ใช้เวลาอยู่อะค่ะก็เลยต้องใช้
ครับ
ตรงนี้
อืม
เสร็จพี่กับเฮียพี่พอไกด์บอกเสร็จพี่ก็ทานข้าวเสร็จก็เฮียบอกว่า เดินขึ้นไปไหว้พระอีกไหม คือใจพี่อะไม่อยากอยู่ในห้องนั้นนานๆพี่ก็เลยบอกเฮียว่า
อืม ครับ
ไปเดินไปไหว้พระกันต่อดีกว่า
อืม
ก็ไปเฮียก็ไปไหว้พระก็อะไรกันก็ลงจากนั้นก็ประมาณเที่ยงคืน
ครับ
จากที่ไปไหว้พระกับโรงแรมไม่ไกลกันนะคะคุณแจ็คเดินประมาณ
ครับ
น่าจะกึ่งกลางอะ100 เมตรอะค่ะ
อืมๆ
แล้วมันก็คือสถานที่นี้ก็คือให้เปิดไหว้ทั้งคืนได้แล้วสว่าง
ครับ
แล้ววันนั้นคนเยอะมากเขาก็ไปเปิดไฟเปิดอะไรไว้มันก็ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้อะไร
อืมๆ
ทีนี้ก็ไหว้เสร็จก็เดินลงไปข้างล่าง แล้วพอกลางคืนกับตอนเย็นที่เราเห็นอะมันคนละเรื่องอะ
ครับ คนละโลกกันเลยใช่ไหมครับบรรยากาศอืม
ใช่มันบรรยากาศมันแบบ
ครับ
เหมือนเราอยู่กับอีกมิติหนึ่งอะค่ะ
อืมๆ
มันจะมืดไปหมดมันจะแบบวังเวงแล้วไฟเขาก็จะสลัวสลัวอย่างเงี้ย
ครับ
พอเสร็จพี่ก็ไขกุญแจอ่ะก็เข้าห้องไป พอเข้าห้องไปเสร็จตอนนี้พี่ก็เพิ่งว่าจะมาสำรวจห้องดูเพราะตอนแรกที่เข้ามามันรีบ
อืม ครับ
ก็กลัวว่าจะไม่ทันไกด์ตอนนี้เราเข้ามาเราก็มีเวลาสำรวจละ
อืม
อ่ะพอเข้าไปเสร็จ ซ้ายมือพี่ก็เป็นโต๊ะ2ตัวแล้วก็มีเก้าอี้สำหรับนั่งทานกาแฟ
ครับ
แล้วก็ขวามือพี่ก็จะเป็นเตียงแล้วข้างเตียงก็พอเปิดประตูไปข้างตรงประตูก็เป็นหน้าต่าง
อืมอืม
เป็นหน้าต่างแล้วก็ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นเตียง3 ฟุต2ตัวสองอัน
อืมๆ
แล้วก็ตรงกลางจะมีโต๊ะเล็กๆกั้นไว้ ตอนนี้พี่ก็ ดูแล้วแฟนก็บอกเอ้ย เตียงมันตรงกับเสาพอดี
ครับ
เสาคืออยู่กึ่งกลางเตียง
อืม
เฮียก็เลยบอกว่าเอ้ยช่วยกันขยับหน่อยช่วยเขาขยับนิดนึง
อืม
พี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่นอนตรงนี้ไหมเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยขยับแต่เขานอนเองก็นอนได้
ครับ
ก็ขยับขยับให้มันพ้นนิดนึงก็ไม่มีอะไรก็ พี่ก็เข้าไปอาบน้ำ
อืม
เสร็จเขาพี่ก็ออกมานอนเล่นเกม ทีนี้พี่จะนอนติดห้องน้ำค่ะเตียงพี่จะอยู่ติดห้องน้ำ
ครับ
พี่ก็จะนอนเล่นเกมเสร็จเฮียก็เข้าไปอาบน้ำเสร็จเฮียก็ออกมาเขาก็บอกว่า
อืม
เดี๋ยวปิดไฟนะ จะปิดไฟนะเพราะว่าถ้าเปิดไฟเขาจะนอนไม่หลับเขาจะต้องปิดไฟแล้วก็เขาจะต้องมืดๆพี่ก็บอกว่าเฮ้ยเปิดไว้ดวงนึงไม่ดีหรอ
ครับ อืมๆ
พี่ก็บอกเขาแล้วว่าเปิดไว้ดวงนึงไม่ดีหรอเขาบอกไม่เป็นไร
ครับ
ปิดเถอะพี่ก็บอกอ่ะนั้นขอแง้มประตูห้องน้ำหน่อย
อืม
แต่วันนั้นพี่ก็ ไม่ได้ทานยานะคะเพราะว่าพี่จะไม่นอน
ครับ อืม
แล้วก็เดี๋ยวว่าว่าตี 4นี่ก็คือแล้วก็จะลุกไปไหว้พระเลย
ครับ
จะไปไหว้พระแล้วคือเราไม่นอนพี่ก็เสร็จปุ๊บพี่ก็นอนตะแคงหันหน้าไปหาเขา
อืม
เขาก็ขึ้นไปนอนบนเตียง พี่ก็นอนเล่นเกมของพี่อยู่ เขาก็นอนลงไปได้ไม่ถึง5 นาทีอะค่ะ
อืม
เขาก็ลุกขึ้นมานั่ง
ครับ
เสร็จปุ๊บพี่ก็ถามเขาว่าเป็นอะไร
อืม
เขาก็บอกรู้สึกมันคันๆพี่ก็บอกมันก็อย่างเงี้ยแหละ
อืมๆ
นิดนึงไม่เป็นไรหรอกทนไปเถอะเดี๋ยวก็เช้าแล้ว
ครับ
พี่ก็บอกแล้วไปอาบน้ำไหมเขาบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืมๆ
อ่ะเสร็จปุ๊บก็ไม่มีอะไรพี่ก็เล่นเกมแต่พี่ตะแคงมองเขาตลอดเวลานะ
ครับ
เล่นเกมอยู่สักแป๊บนึงเขานอนลงไป เขาก็ลุกขึ้นมาอีก
อืม
แล้วก็เดินไปที่หน้าต่าง
อืม
แล้วก็ไปเปิดม่าน แต่คุณแจ็ค หน้าต่างอ่ะคือเขาปิดหน้าต่างเอาไว้อะค่ะคือเราเปิดไปแล้วก็ไม่เห็นอะไรเราก็เห็นแต่ความมืด
ครับ อืม
แล้วเขาก็ ปิดหน้าต่างแล้วเขาก็เดินมานั่งที่เตียง
อืม
พี่ก็ถามเขาว่าเป็นอะไร เขาก็บอกว่าไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีอะไรแต่เขาก็ไม่ได้บอกอะไรพี่นะคะเขาบอกไม่มีอะไรเสร็จอ่ะพี่ก็อ่ะโอเค
ครับ
พอครั้งที่สามนอน ทีนี้เขาแบบเหมือนอัตโนมัติอ่ะเขากระเด้งขึ้นมาเลยอ่ะ
ครับ
คือใช้คำว่ากระเด้งเลยอ่ะ
อาๆ
กระเด้งขึ้นมาเสร็จพี่ก็ถามว่าเป็นอะไร
อา
เขาก็มองหน้าพี่ เขาบอกไม่มีอะไร
อืม
พี่บอกอ่ะแล้วทำไม ไม่นอน เขาก็บอกว่าขอนอนด้วยได้ไหม
อืม
พี่ก็นึกในใจเออดีว่ะนอนด้วยแบบจะได้นอนติดกันคือเราก็กลัวผีอยู่
ครับ
เขาก็มานอนติดกับเรา แต่พี่ก็บอกโอ๊ยเตียงมันเล็กนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
แต่จะเอาเตียงมาติดกันก็ไม่ได้เพราะว่าเขาแบบเหมือนล็อกไว้เลยอะค่ะ
ครับ
ล็อกหัวเตียงไอ้ล็อกโต๊ะที่เล็กๆไว้อะ
อืมๆ
มันเตียงมันก็ขยับได้นิดหน่อยไม่สามารถที่ว่าจะขยับติดกันได้อย่างเงี้ย
ครับ
พอเขามานอนกับพี่คุณแจ็คเชื่อไหมเขานอนไม่ถึง5 นาทีเขาหลับ
อืม
แล้วเขากลนสบายใจอ่ะ
ครับ
พี่ก็นอนเล่นเกมไปสิบอกเออคิดในใจว่าจะมีเพื่อนแต่โอ้โหแต่ที่ไหนได้
อา
คือเราก็ต้องมานั่งเฝ้าเขาอีก
ครับ
พอตีสี่ ตีสามละตีสามครึ่งพี่ก็ลุกละพี่ก็ ล้างหน้าแปรงฟันก็เปลี่ยนเสื้อผ้าพี่ก็เรียกเฮียบอกเอ้ยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
อืม
ไกลนะตีสี่อ่ะก็เปลี่ยนเสื้อผ้าก็ไม่มีอะไรก็ไปไหว้พระปกติใส่บาตรอะไรเรียบร้อยโอเคเสร็จปุ๊บ
ครับ
ก็ลงมา ก็ถึงเวลาที่เราต้องลงแล้วเราต้องเข้าเมืองก็ต้องมาไหว้พระอีกพี่ก็บอกเขาบอกว่าเฮ้ยเธอมาพม่าครั้งแรกเธอมาพม่าครั้งแรกคือโชคดีมากเลยนะ
อืมๆ อืม
อากาศก็ไม่ร้อน
ครับ
เธอไปแต่ละที่เนี่ยอากาศเย็นหมด แล้วก็ขึ้นมาข้างบนน่ะฝนก็ไม่ตก
อืม
อากาศก็ยังเย็นอีกโอ๊ยเป็นอะไรที่โชคดีมากๆเลย
ครับ
พี่ก็บอกเขาอย่างนี้เขาก็ล้อจิ้งล้ออะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ไม่มีอะไร
อืม อืม
เสร็จก็ไหว้พระเรียบร้อยทานข้าวเสร็จตอนนี้ก็จะต้องถึงเวลาที่เราจะต้องกลับกรุงเทพเนาะ
ครับ
ก็ เราก็ไปสนามบินล่วงหน้าแล้วเราก็เช็คอินนู่นนี่นั่นเสร็จก็เข้าไปนั่งที่เกต
อา ครับ
ทีนี้ก็นั่งคุยกันสัพเพเหระก็คุยกันตอนนี้ก็รู้จักกันเกือบจะทุกคนละ
อืม
ก็มานั่งอยู่ ก็นั่งคุยกันมีพี่เขาก็เกริ่นขึ้นมาว่า
ครับ
แบบนอนตรงนี้นอนคืนที่สองแล้วเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
แล้วก็มีคนพูดขึ้นมาพี่ก็เลยบอก เนี่ยพี่ข้างห้องเขาถามว่าได้ยินเสียงแบบคนลากเก้าอี้ไหม
อืม
พี่ก็บอกว่าพี่ได้ยิน
ครับ
แต่พี่ข้างห้องที่ติดกับพี่เลยอ่ะเหมือนห้องพี่นอนห้องหนึ่งเขานอนห้องสองเขาก็บอกว่าที่เสียงลากเก้าอี้มันไม่ใช่ลากข้างบนเพดานนะ
อา
มันเหมือนลากข้างๆกำแพงอ่ะ
ครับ
พี่ก็บอกใช่ใช่ใช่พี่ก็ได้ยินแบบนั้นเหมือนกันเหมือนลากแบบลากข้างกำแพงอ่ะ
อา
ทั้งที่กำแพงข้างพี่ที่พี่นอนอยู่อ่ะคือมันเป็นแบบเหมือนเขาขุดเขาลงไปมันก็จะต้องเป็นแบบเหมือนหินนะคะ
อืม ครับ
มันก็ไม่สามารถใครมาขูดอะไรได้อยู่แล้ว แล้วเสร็จแล้วสักแป๊บหนึ่งก็คุยกันนู่นนั่นแล้วพี่คนหนึ่งนอนชั้น3
อืม
เขาก็บอกเขาก็ได้ยิน
ครับ
เหมือนกันแล้วก็เสียงนั้นนะขูดมาจากกำแพงเหมือนกัน
ครับ
เอาละ ตอนนี้พอคนเริ่มแบบคุยนู่นนี่นั่นก็ แฟนพี่เขาก็เลยนั่งคุยพอคนเริ่มน้อยๆแล้วเขาก็บอกว่ามีอะไรจะเล่าให้ฟัง
อืม ครับ
พี่ก็ถามมีอะไร เขาบอกว่าตอนที่เข้าไปแล้วเขานอนครั้งแรกที่เขาลุกขึ้นมาเขาก็บอกเออพี่ก็ว่ามันต้องมีอะไรละพี่ก็เออมีอะไร
อืม
เขาก็บอกว่า ตอนเขานอนลงไปครั้งแรกอ่ะ
ครับ
เขาได้ยินเสียงข้างหูเขาข้างซ้าย
อืม
ได้ยินเสียงผู้หญิงเหมือนแบบเหมือน ฮือฮือฮืออะไรอย่างเงี้ยแต่
อา
ได้ยินไม่ถนัด
ครับ
เขาก็เลยลุกขึ้นมา
ที่บอกว่าคันตอนแรก
ไปลุก ใช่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 ที่บอกว่าคัน
อื มๆๆครับ
เขาก็ลุกขึ้นมานั่ง แล้วที่พี่บอกเขาไปอาบน้ำเขาก็ไม่อะไรไม่โอเคพอเขานอนลงไปช่วงที่เขานอนอ่ะ
อืมๆ ครับ
เขาท่องนะโม เขาสวดมนต์
อืม
เสร็จพอเขาเริ่มสวดมนต์เขาบอกว่าโอ้โหเสียงนั้นแบบเริ่มมาเลยอ่ะ
อา อา
เริ่มเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้
ครับ
ร้องไห้แต่แบบร้องไห้แบบว่าเหมือน ฮือแต่ก็ไม่ได้ดังเท่าไหร่
อืม ครับ
แล้วเขาก็ลุกขึ้นมาเดินขึ้นมาไปเปิดผ้าม่าน
อา
ทั้งนั้นที่เปิดผ้าม่านไปมันก็ไม่เห็นอะไรอยู่แล้ว
ทำไมตอนนั้นเขาถึงไปเปิดผ้าม่านครับเพราะเสียงมาจากตรงหน้าต่างเหรอครับ
พี่ก็ไม่แน่ใจพี่ก็ถามเขาบอกว่าเอ้ยแล้วเธอไปเปิดผ้าม่านเธอจะเจออะไรเพราะว่าผ้าม่านมันปิดตายไอ้หน้าต่างมันปิดตายอยู่แล้ว
อา อา อืมๆ
แล้วทำไมเธอไม่เปิดประตูออกไปดูเขาบอกเขาไม่กล้า
ครับ อืม
เขาไม่กล้าแล้วพี่ก็บอกว่าแล้วได้ยินเสียงไงเสียงคือมันอยู่ข้างหูเขา
อืม
ค่ะ พี่ก็ยังงงเอ๊ะถ้ามันเปิดหน้าต่างออกไปหน้าต่างมันปิด
ครับ
มันจะได้ยินเสียงมันเป็นไปไม่ได้
อืม
แล้วตรงนั้นมันไม่มีใครอยู่แล้วแล้วข้างนอกมันก็เป็นแบบ
ครับ
เป็นเหวเป็นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม
ก็ไม่มีอะไร ครั้งที่สามที่ล้มตัวลงนอน
ครับ
เขาบอกว่าช่วงนั้นพอเขาล้มตัวลงนอนเสร็จปุ๊บเขาก็เลยสวดชินบัญชร
อา
บอกช่วงที่เขาเริ่มสวดคุณแจ๊คเขาบอกโอ้โหเสียงบอก
อา
มันดังก้องอยู่ในหูเขาว่าเสียงร้องไห้อ่ะ
เป็นเสียงร้องไห้อืม
คือดังมากอ่ะจนเขาต้องกระเด้งตัวขึ้นมา
ครับแล้วก็เลยขอมานอนด้วย
ใช่
อาๆ ครับ
นั่นแหละเขาเลยขอพี่มานอนด้วยพี่บอกอ้าวแล้วทำไมไม่เล่าพี่ฟังเขาก็บอกว่าเขารู้ว่าพี่เป็นคนที่กลัวผีมาก
อืม ครับ
เขาก็เลยไม่กล้าเล่า
อืม
ตอนแรกเขากะว่าเขาจะกลับมาเล่าที่บ้านแต่มาเห็นนั่งเล่ากันอยู่เขาก็เลยเล่าให้ฟัง
ครับ อืม
แล้วบังเอิญช่วงที่เล่ากันเนี่ยไกด์ก็นั่งอยู่ไกด์ก็บอกว่าพี่โรงแรมนั้นน่ะเป็นเรื่องปกติเลย
อืม
ใช่ทุกก๊กทุกกลุ่มที่มาต้องเจอ
ครับคือ
พี่ก็เลยบอกว่าทำไมต้องเจอคือหมายถึงว่ายังไงคือเขาบอกพี่อย่าลืมนะว่าตรงนี้มันเป็นสถานที่เก่าแก่
อืม
แล้วตรงนี้เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
แล้วกว่าเขาจะสร้างโรงแรมบนเขาได้เขาต้องสูญเสียหรือว่าอะไรยังไงอันนี้เขาน้องเขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วพอเมื่อปีที่แล้ว กลางปี พี่ก็มีโอกาสได้ไปอีกเนาะพี่ก็ไปกับทางบริษัท
อืม ครับ
พี่ request กับเจ้าของทัวร์เลยนะว่าพี่ไม่เอาโรงแรมนี้
อืมอืม ฮะ
เขาหัวเราะเลยค่ะแล้วเขาก็ส่งรูปมาให้พี่ดูโรงแรมนี้ใช่ไหมพี่เอ๋บอกใช่พี่ไม่เอานะ
อา อา
เขาก็ถามว่าทำไมบอกว่า พี่ไม่เอาแล้วกันนะเขาก็บอกโอเค
อืม
เขาก็เลยต้องเปลี่ยนโรงแรมให้ตอนแรกเขาจะเอาโรงแรมนี้ให้เหมือนกัน
ครับ
เขาก็เลยเปลี่ยนโรงแรมให้
อืมอืมครับ
ใช่เขาบอกว่าโรงแรมนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเพราะว่าพอบอกโรงแรมนี้ปุ๊บลูกทัวร์ก็จะบอกว่าเอ้ยถ้าเอาโรงแรมนี้ฉันจะไม่นอนฝั่งขวานะฉันจะนอนฝั่งซ้าย
ครับ เออแสดงว่าคนที่กลุ่มที่ไปพักฝั่งซ้ายเนี่ยไม่เจออะไรแต่จะเป็นการมาพูดเจอกันคือกลุ่มที่ไปพักฝั่งขวาซะมากกว่า
ฝั่งซ้ายก็ ค่ะ ค่ะ ไม่ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแต่ละคนก็จะได้ยินเสียงใช่ไหมฮะเป็นเสียงซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ฝั่งซ้ายถาม ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อืม
แค่
ครับ
ได้ยินเสียงก็สยองแล้วนะคะอย่ามาเป็น
อืม ครับ
รูปเป็นร่างเลยดีกว่า
อา เออนะครับคือสายทำบุญน่ะทำไมสายทำบุญอย่างพี่เอ๋กับสามีถึงกลัวผีอะครับ
ใช่ ค่ะ <laughs> โอ้คุณแจ๊คพี่เป็นคนกลัวมาก
อา เออเพราะว่าการออกไปตระเวนตามทำบุญตามที่ต่างๆตามต่างประเทศหรืออะไรพวกเนี้ย
กลัวมากเสร็จ ค่ะ ค่ะ
ผมว่าการทำบุญเสร็จอะเขาก็จะ
ค่ะ ค่ะ
มารับมาขอส่วนบุญอะตามความเชื่อฮะ
ใช่ใช่
รู้อยู่แล้วว่าเขาจะมาทำไมถึงกลัวทำไมถึงเลือกที่จะเดินสายนี้แล้วก็บวกกับการกลัวไปด้วย
เพราะว่าพี่อะเป็นคนเห็นมาตั้งนานแล้ว
<chuckles> อา อืมอืม
เป็นคนเห็นแล้วก็เมื่อก่อนคือเราก็ไม่รู้ว่าคือที่เราเห็นนั้นมันคืออะไร
ครับ อา
แล้วก็บวกกับว่าที่เราพอมาเมื่อ3
ครับ
ปีเนี่ยพี่คือ
อืม
จะสวดมนต์เยอะ
ครับ
แล้วก็จะทำบุญเยอะแล้วก็จะกรวดน้ำจะนั่งสมาธิ
อืม ครับ
แต่เมื่อก่อนพี่จะสวดมนต์ไม่ได้เพราะว่าพอสวดมนต์เสร็จปุ๊บมันจะได้ยินก้องอยู่ในหัว
อืม
พี่เป็นคนบ้า
อืมอืมครับ
ใช่ใช่พอตอนหลังพี่ก็เลยแบบทำจิตให้นิ่งแล้วก็อย่างเงี้ยก็คือจะเห็น
ครับ
จะมาขอจะมาอะไรเงี้ยพี่ก็จะทำบุญให้เขา
อืม เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ต้องทำใจอยู่แล้วนะพี่ตามที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาครับว่าสายทำบุญน่ะส่วนมากก็จะเจอเรื่องพวกเนี้ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เขาอาจจะมาขอส่วนบุญอะไรอย่างเงี้ยกับบุญที่เราไปทำไปอะนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่
สรุปแล้วคือหมายถึงว่าทุกคนเจอเป็นเสียงแต่ที่หนักสุดน่าจะเป็นสามีของพี่เอ๋
เจอเป็นเสียง ใช่
เป็นเสียงร้องอยู่ข้างหูเลยถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ใช่
เออนะครับแล้วมีโอกาสได้ไปอีกไหมฮะเนี่ย
คุณแจ็คพี่ค่ะ พี่มีอีกนิดนึงได้ไหมคะที่ประเทศพม่าเหมือนกันแต่อันนี้ไปกับเพื่อน
อ่าไม่ยาวมากใช่ไหมพี่
5 นาที
อ่าโอเค
ก็คือพี่ทำบุญเสร็จเรื่องเนี้ยถ้าขากลับพี่ก็นั่งรถก็คืออันนั้นพี่ไปกัน4 คน private พี่ก็จองรถตู้ไป
ครับ ครับ
จองรถตู้ของเขาอะนะคะแล้วก็มีไกด์
อืม
เพราะว่าเพื่อนพี่มาจากเมืองนอก เขาก็เลยอยากไปแล้วไปก็ไปกันพอขากลับก็นั่งรถกลับจะไปโรงแรม
ครับ
พอช่วงรถติดไฟแดงอ่ะ
อืม
พี่ก็เหลือบมองหันด้านซ้ายมืออ่ะ
ครับ
โอ้โหพี่หันไปแล้วพี่ตกใจแบบ คือพี่ไม่เคยเจออะไรแบบจะๆแบบเนี้ย
อ่า เจออะไรพี่
พี่เห็นเขายืนอยู่กลางถนน
อืม
แต่ตัวเขาสูงมากอะคุณแจ๊ค
ครับ
แล้วเขาใส่ สโลงเขาจะใส่ออกไปสีน้ำตาลแบบสีอ่อนๆเสื้อเขาจะเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวแล้วเขาจะพับแขน
อ่า ครับ เขายืนทำอะไรยืนเฉย
แต่ไม่ ยืนเฉยๆแต่ตัวเขาสูงมากคุณแจ๊คคือพี่มองผ่านไปจะเห็นแค่ช่วงประมาณเข่าเขากับช่วงไม่เห็นคอเขาอะ
ๆอืมอืม ครับ อืมอืม
แล้วพี่ก็ตกใจพี่ก็เฮ้ย พี่ก็เลยบอกว่านก
อ่า
ท่องแผ่เมตตาให้ฉันหน่อย
ครับ
คือพี่กับคุณนกเนี่ยคือ จะรู้กัน
อืม
เขาก็ท่องละท่องเสร็จปุ๊บก็ไม่มีอะไร
อืม
พอลงรถอะไรเรียบร้อยพี่ก็ลงไป
ครับ
นกก็บอกเฮ้ยหน้าแกซีดมากเลยนะบอกเออไหวป่ะบอกไหวไหวไหวฉันไหว
อืม
พอก็เดินเข้าล็อบบี้ไปโอ้โห
ครับ
คือเหมือนเขาตามพี่มาเพราะพี่ได้กลิ่น
อืม
พอพี่อยู่หน้าลิฟต์เสร็จปุ๊บพี่ก็บอกว่า ไม่ต้องมาส่งแล้วขอบคุณมากเดี๋ยวกลับไปพี่จะทำบุญให้
อืมอืม ครับ
เพื่อนพี่คนหนึ่งที่ไม่เคยไปเที่ยวด้วยกันหันมามองหน้าพี่
อืม
แล้วก็อะไรของแกวะ
ครับ
พี่ก็บอกไม่มีอะไร
อืม
แล้วพอขึ้นห้องนอนก็ไม่มีอะไรละพอขึ้นห้องก็ไม่มีอะไรแต่ตัวคุณนกเองเนี่ยนอนไม่ได้ทั้งคืนเลย
อืม
ได้ยินเสียงดนตรีของเขาอะทั้งคืนเลยอะค่ะ
ครับ ครับ
นั่นแหละ
อา
ก็ไม่มีแล้วก็แค่นี้แล้วกลับมาพี่ก็มาทำบุญมาอะไรให้เขา
เนี่ยเหมือนกับเขารู้อยู่แล้วว่ากลุ่มเนี้ยก๊วนเนี้ยจะมาทำบุญน่ะเขาอาจจะมารอรับมาขอส่วนบุญในสิ่งที่พี่เอ๋ไปทำก็ได้
ค่ะ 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 แต่เห็นมีคนบอกนะคะคุณแจ็คว่า
เออ ครับ
คนที่แบบว่า ทำบุญบ่อยๆหรืออะไรบ่อยๆคือตัวจะสว่างหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ฟังเขามาอีกทีเนาะ
อืม ครับครับ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่าแต่เราทำบุญไว้ดีกว่าสบายใจ
อืม ใช่ครับทำไปเพื่อความสบายใจนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้ครับพี่เอ๋นั่นคือเรื่องของทริปทำบุญนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบพระคุณมากๆนะครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ